สวัสดีครับ วิดีโอนี้ก็จะพูดถึงการใช้คำสั่ง Select Case นะครับ เมื่อวิดีโอที่แล้วผมได้บอกว่าจะใช้คำสั่ง if นะครับ if มีปัญหานิดหน่อยนะครับมัน นะครับมีปัญหานิดหน่อยมันไม่ค่อยจะดีนะครับ ก็เลยลบทิ้งไปนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับก็จะ อธิบายการใช้คำสั่ง Select Case นะครับ แล้วก็จะเพิ่ม การคำสั่ง exit คำสั่ง continue แล้วก็ตัวแปรแบบ static ขึ้นมานะครับผม ส่วน โปรแกรมย่อยฟังก์ชันเทคนิคการกำหนดค่า argument และ parameter procedure และขอบเขตของตัวแปรนะครับ array 1 มิติ array หลายมิติ แล้วก็ jagged array นะครับ ก็จะไปอยู่ใน พื้นฐาน Visual Basic Part 2 นะครับตอนนี้ก็เป็น Part 1 นะครับ จะเป็น พื้นฐานง่ายๆก่อนนะครับโอเคครับ มาดูการใช้คำสั่ง Select Case กันนะครับ Select Case การใช้คำสั่ง Select Case คืออะไรก็ Select Case ก็คือการเปรียบเทียบนะครับ เป็นการเปรียบเทียบเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เป็นการเปรียบเทียบนะครับ ก็ คล้ายกับ elif นะครับผม แต่จะ ใช้งาน ได้สะดวก มากกว่านะครับ โอเค นะครับผม แล้วก็ลองมาดูกันนะครับ เดี๋ยวขอคอมเมนต์ก่อนนะครับ เริ่มกันเลย นะครับ ตรงนี้เป็น เราต้องการ a เท่ากับอะไรครับ Input box label นะครับ1 dot text ปึ๊บมาเลยนะครับ ส่วน Select Case จะเป็นอย่างนี้นะครับ รูปแบบของมัน select ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ยเดี๋ยว นะครับเดี๋ยวนะครับ อึ๊บ โอเค จะเป็นอย่างนี้รูปแบบมันนะครับ ก็ใส่เคส ปึ๊บ ใส่เราจะกี่ตัวแปร เราก็ใส่ สัก2 อย่างนี้นะครับ ใส่สัก 2 ตัวแปร 3 อันพอนะครับ แล้วก็จบด้วยปึ๊บโอ้ย โอ้ย se นี่ปึ๊บ นี่นะครับ ฟอร์มมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม อันนี้เปรียบได้ถึงกับเป็น else ธรรมดานะครับเคสอะไรเงื่อนไขแรกอะไรดีครับ A A A เท่ากับ อะไรดีครับ เท่ากับ A แล้วปึ๊บ คำสั่งอะไรครับ msg box นะครับ ปึ๊บ อะไรครับ เป็น A พิมพ์ A ออกมานะครับ A correct นะครับ correct นี่ ส่วนถ้าเป็น B นะครับเราทำการ copy ได้เลยนะครับ ปึ๊บ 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 ส่วนถ้าเป็น อันต่อมานะครับ เคสต่อมาก็จะเป็นเท่ากับ B นะ เป็น B correct เท่ากับ C นะ เป็น C correct นะเอ้ย C correct แต่ถ้าไม่มีนี้เลย ก็เป็นเขียนว่า not correct not correct นะครับ โอเค จะประมาณนี้นะครับ ลองรันกัน พิมพ์ A ไป not correct เดี๋ยวนะครับ <coughs> ทำไมไปลง not correct นะครับ เดี๋ยวนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเคโทษทีนะครับ ผมดันไปใช้ตัวนี้โอเค ต้องไม่มี ตรงนี้เคสก็เป็นอย่างนี้เลยนะครับ ผมทำเขียน B B ปุ๊บ พิมพ์ B B correct เห็นไหมครับลองพิมพ์ B เข้าไปอีก not correct เห็นไหมครับ B C ปุ๊บ เห็นไหมครับ C correct โอเคครับผม ครับผมก็อันนี้เป็น case select นะครับ การกำหนดแต่ มันจะใช้งานได้ง่ายกว่านะครับ แต่มันจะใช้งานได้ง่ายกว่า if นะครับผมก็คือมันจะสามารถใช้ได้ง่ายกว่า ก็คือเขียนได้ไวกว่าเนี่ยครับ ตรงนี้นะครับผมcase select นะครับ แต่ถ้า เป็นเคส อย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นภาษา integer ถ้าเป็นพวกตัวเลขนะครับ ต้องมีตัว is นำหน้านะครับ อย่างนี้ is อะไรดีครับ is ไม่เท่ากับ 10 อย่างนี้นะครับ ก็ทำการ บล็อกมาเลยครับ per pass 10 correct นี่นะครับ ปรับอย่างนี้ ครับผมอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นช่วงๆอยากได้แบบช่วงๆใช่ไหมครับ ถ้าเป็นช่วงๆเราจะใช้ to อย่างนี้ A ถึงอะไรดีครับถึง D เลยอย่างนี้นะครับ มันก็จะทำการประมวล A B C D เลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องเขียนตรงนี้เลยก็ได้นะครับผม แต่ไอ้ตรงนี้ ก็จะออกมาแค่ A correct อย่างเดียวนะครับ โอเคครับ ก็ เป็นการใช้งาน คำสั่ง select case แบบง่ายๆนะครับผม ก็ โอเคครับ ก็ วิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ต่อไปเราจะมาเจอกับลูปแบบ for นะครับผม ใกล้จบแล้วครับ <laughs> โอเค ก็สำหรับวิดีโอนี้ก็สวัสดีครับ